อ่า อันนี้คือตัวดีนะครับ ตัวที่ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูครับ เนี่ยดูหน้าจอนี้นะฮะ ปรับไฟกัน นี่คือไฟบ้านที่เข้ามานะตัวดี สองร้อยสิบแปดโวลต์ แล้วก็ ต้องมาเช็คไฟก่อนมันจะเข้า อันนี้อาการที่คิดว่าเสียน่าจะเป็นตัวนี้ฮะหม้อแปลงแต่ตัวนี้ตัวดี หกสิบสี่โวลต์นะฮะ เนี่ยจุดหลักๆคือเนี่ยไฟเนี่ย ไฟนะครับ มันเข้านี่มา แล้วมันก็เข้าตัวนี้ เข้านี่มา แล้วเข้าตัวนี้ แล้วก็วิ่งเข้ามานี่ วิ่งมา แล้วเข้าตัวนี้ เข้าฝั่งนี้ แล้วออกฝั่งนี้ แล้วจะต้องวัดไฟตัวนี้ วัดไฟนี่ตัว ตัวพาตัวนี้ ตัวอะไรตัวนี้ จะต้องออก สิบสอง โวลต์ นี่นะครับ ดูหน้าจอนี้นะฮะ อันนี้คือตัวดีนะครับ เนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งให้ดูตัวที่คุณส่งมาครับ อ่ะ เรามาต่อกันครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ลูกค้าส่งมาว่าเสียนะครับ เหมือนเดิมครับ ดูหน้าจอ หน้าจอนี้เหมือนเดิมนะฮะ เช็คไฟเข้านะครับ ไฟเข้าครับ ต่อมาเช็คไฟนี้นะฮะ อืม ไฟไม่เข้า เนี่ยเสียนะฮะ ไฟเหมือนไฟมันมาถึงตรงนี้ละ แต่มันไม่ออกมา มันไม่ออกมาเข้าตัวนี้ ถ้าใช้ไว้ก็คือวัดปลายทางวัดตัวนี้เลยตัวดำๆเนี่ย วัดตัวนี้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยเหมือนกันเนี่ย ถ้าจะเอาวัดให้เห็นเลยนะฮะ นี่ครับ ไฟออกอยู่สองโวลต์เนี่ย ไม่ออกด้วยซ้ำ เนี่ย ตัวเมื่อกี้ออก สิบเอ็ด โวลต์กว่าๆก็คือ สิบสอง โวลต์นั่นแหละ ที่เราใช้ ควบคุมระบบข้างในครับ แต่นี่คือมันออกแค่สองโวลต์ คาดการณ์ว่าตัวนี้อาจจะเสีย นะครับ ตัวหม้อแปลงเนี่ยที่แปลงไฟออกมาเป็นไฟ สิบสอง โวลต์น่ะ คิดว่าน่าจะเสีย ครับผม ขอบคุณครับ